เนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันเข้าพรรษาประจำพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรในช่วงภาคเช้า แล้วก็ฟังธรรมในช่วงภาคสายๆของวันธรรมสวนะ และก็วันเข้าพรรษา ตลอดจนถึงในภาคค่ำของวันอาสาฬหบูชาร่วมกันเวียนเทียนทำทักษิณาวัตรเพื่อรำลึกถึงพระรัตนตรัย ดังนั้นขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันสำคัญวันอาสาฬหบูชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดใกล้บ้านของท่านทุกๆคนเพื่อที่จะร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนากันต่อไปขอเจริญพร